คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน หรือ คบจ.แม่ฮ่องสอน ได้ดำเนินงานภายใต้กระทรวงการคลัง โดยมีบทบาทในการดำเนินงานในการเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพการให้บริการการคลังส่วนภูมิภาค เพื่อให้การสนับสนุนทางด้านเศรษฐกิจ และการส่งเสริมการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยสนับสนุนการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ และส่งต่อนโยบายกระทรวงการคลังลงสู่ภูมิภาคอย่างรวดเร็วและคล่องตัว รวมถึงสอดรับกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ทั้งนี้ คบจ.แม่ฮ่องสอนมีองค์ประกอบเป็นหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลัง จำนวน 12 หน่วยงาน นำโดย 1. สำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน 2. สำนักงานสรรพากรพื้นที่แม่ฮ่องสอน 3. สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่แม่ฮ่องสอน 4. สำนักงานธนารักษ์พื้นที่แม่ฮ่องสอน 5. ด่านศุลกากรแม่ฮ่องสอน 6. ด่านศุลกากรแม่สะเรียง 7. สำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอน 8. ธนาคารออมสินสาขาแม่ฮ่องสอน 9. ธนาคารกรุงไทยสาขาแม่ฮ่องสอน 10. ธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาแม่ฮ่องสอน 11. ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยสาขาแม่ฮ่องสอน 12. สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอน
โดยมีกลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจการคลังจังหวัด สำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอนทำหน้าที่เป็นเลขานุการ
ภาพรวมผลการดำเนินงานของ คบจ.แม่ฮ่องสอน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 แบ่งเป็นงานตามภารกิจหลัก ดังนี้ สำนักงานสรรพากรพื้นที่แม่ฮ่องสอน ดำเนินการรับชำระภาษีแบบ ภงด.1 ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ 2. สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่แม่ฮ่องสอน ดำเนินการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ผู้ประกอบการสถานบริการ ผู้ขอใบอนุญาตผลิต ผู้ขอใบอนุญาตขาย และประชาชนในชุมชน 3. สำนักงานธนารักษ์พื้นที่แม่ฮ่องสอน ดำเนินการสำรวจและจัดเก็บข้อมูลภาคสนาม วิเคราะห์ข้อมูลราคาซื้อขาย และกำหนดมูลค่าถนน และคำนวณราคาประเมินที่ดิน 4. ด่านศุลกากรแม่ฮ่องสอนและด่านศุลกากรแม่สะเรียง ดำเนินการตามมาตรการเพื่อกระตุ้นการค้าและเศรษฐกิจในพื้นที่ ตามภารกิจของกรมศุลกากรและมาตรการของจังหวัด ด้านนโยบายรัฐบาลและกระทรวงการคลัง 1. การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจฐานราก โดยดำเนินการอนุมัติสินเชื่อรายย่อยในวงเงินไม่เกิน 200,000 บาทต่อรายของธนาคาร ธ.ก.ส.และธนาคารออมสิน 2. โครงการ National e-Payment ดำเนินการให้ส่วนราชการมีธุรกรรมทางการเงิน เพื่อรับจ่ายเงินของทางภาครัฐ ผ่านระบบ KTB Corporate ผ่านเครื่อง EDC 3. โครงการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐ ดำเนินการดังนี้ 1. จัดประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐจังหวัดแม่ฮ่องสอน 2. ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายเบิกจ่ายที่คณะรัฐมนตรีกำหนด และ 3. มอบเกียรติบัตรให้แก่หน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายตามเกณฑ์การประเมินผลการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 เป็นประจำทุกไตรมาส 4. การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างบูรณาการ โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาสัมพันธ์ และให้ความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมประกอบธุรกิจ สินเชื่อพิโก้ไฟแนนซ์ และให้คำปรึกษาทางการเงิน รวมถึงส่งเสริมให้ประชาชนมีวินัยทางการเงิน 5. โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในด้านการยืนยันตัวตน จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีผู้มายืนยันตัวตนทั้งหมด 89,913 ราย โดยเป็นการยืนยันตัวตนสำเร็จ 89,828 ราย
ในเดือนมิถุนายน จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน 27 ล้านบาท
6. โครงการเสริมสร้างศักยภาพการคลังท้องถิ่น โดยการประเมินสุขภาพการคลังท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ดำเนินการลงพื้นที่ตรวจประเมินแนวทางเสริมสร้างศักยภาพการคลังท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 18 แห่ง ทั้งนี้ คบจ.แม่ฮ่องสอน ซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลัง 12 หน่วยงาน ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสังคม CSR เป็นประจำ คบจ.แม่ฮ่องสอน พร้อมขับเคลื่อนและสนับสนุนงานด้านเศรษฐกิจ การเงินการคลังของจังหวัดสู่ความมั่นคงและยั่งยืนต่อไป